สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อแลง เบิ่งพุ้น ดวงอาทิตย์ก็ลงตกภูแล้ว ลับขอบฟ้าแล้ว ตกยามมื้อแลงมา ตกยามมื้อแลงมา มาจี่ข้าว ตกยามมื้อแลงมาจี่ข้าว บรรยากาศดีดี ได้ยินเสียงเพลง พยาบาลเพิ่นเปิดเพลง อยู่นอกท่งก็ได้ยินพี่น้อง ไกลปานใดก็ได้ยิน เบิ่งลูกชายมันเหียนไก่ เหียนไก่ <laughs> เออ บรรยากาศพุ้น บรรยากาศยามมื้อแลง สโนว์ ทำไมหนูเอานี้มาทิ้งอย่างเงี้ยหมดแล้วเหรอลูก
ว่าหัวมึงกี่กูไปแล้วตาเดียวนี่ นี่
บรรยากาศเย็นเย็น บรรยากาศเย็นสบาย อยู่นอกท่งหม่องนี้มืดอึมครึมอยู่ สิได้ถางหญ้า เบิ่งนี่บ้าน รอบๆ บ้าน บรรยากาศข้างบ้าน บรรยากาศข้างบ้าน ดวงจันทร์ บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮา อากาศดีดีจ้ะ ได้ยินเสียงเพลงบ่ ที่บ่เว้าหว่างพักหนึ่งหั้นคือให้ทุกคนได้เบิ่ง ได้ยินเสียงเพลง เด็กน้อยมันพากันเฮ็ดหยังกัน เด็กน้อยมันพากันเฮ็ดหยังกันวุ่น พากันจี่ข้าวจี่ บรรยากาศยามมื้อแลง
แปะแปะแปะ
เย็นเย็น
แปะแปะแปะ
คันมาแล้วก็บ่อยากกลับพี่น้องจ้า
เยี่ยมมือบ้าน แปะแปะแปะ อะไร พอเลย แปะ หนาวก็หนาว
หมาใส่เสื้อ
ถามที่เราเมื่อคืนนี่นะพุ่มเนาะ
กระโปรงหน้าสาว
ยังเซ็งเลย
มามีมานี่
วัดโดนหน้าหนาว ว่าอาบน้ำมาวิ่งเขาที่นอนตา ปวดกระดูกครับ อันนี้ไม่ชุบกันหรอวะ
อันไหน
เนี่ย
ยังไม่สุกเลยนะ
เดือนห้า ใครชอบเพลงนี้ โลกนอนงานตกตาน่ะใครร้องบ่อยเหรอ ลมแรงพัดช่อมะม่วง <laughs> ไอ้ตอนงานตกตาดิ พี่หล่อนเปิดมัดวันลมแรงพัดช่อมะม่วงเลย พี่หล่อน พัดอยู่มัดวัน
ค่อยหล่อนไม่ค่อยหล่อนเปิดไม่เป็น
ลองเป็น
เปิดบ่เป็น
แต่บอกให้เจ้าเปิดเขียน
ไม่อุ่น ไม่เอาแล้ว
มันกล่องข้างหลัง
ดีกว่าสุกบ่
บ้าน เออมันใหม่จนเราเนี่ย
บ่อ่ะมันก็ไม่ย่างกินเลยกันนะ
มันยู่ยี่กันมันยู่ยี่มันยู่ยี่เข้าใจไหม มันยู่ยี่
ของกู กุ้มอ่ะขอโทษ
ไปภูมิ มึงได้กินข้าวจีชาโค
เนี่ย เอ้า
เอาไปตักไว้บนนั้นน่ะ
อันนี้ของเรา
ใครเอาไปใส่ไว้ในตะกร้า ไม่รู้แล้ว
นี่เขาแม่ อ้าว
มีคนเดียวแล้ว
อะไร
ไม่รู้
มาเมียเป็นหนังมันเช้าแล้วอ่ะ เป็นหนังมันเช้าแล้วคำว่าตื่นนะหมา มันมีบ้างแม่ง
ลูกเจ้าขึ้น เก็บแก้วขึ้นนะลูก
ฮะ
เก็บแก้วขึ้นนะลูก
หมดแล้ว ว่าตกใจ
ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้ว
อันนี้มองนั่ง
เฮ็ดแต่หัวเว้นเถอะวะ อีกตั้งเป็นเดือน
มวยเลยนะนั่งตรงนี้
อีกตั้งเป็นเดือนกว่าๆ
ว่าอะไร มาเมีย
เฮ็ดฮ้านหมอลำ
มาเมีย ไหนเมื่อยเราไปนั่งฝุ่น
จ้า ผู้ใดเมื่อยก็ไปนั่งพุ่นเต้นให้เบิ่งดู เต้นไหม ไปเต้นพูนพุ่นไปยืนเต้นพุ่น เออได้ละตรงนั้นละ ข้างๆหันข้างๆให้มามีเบิ่งเอว
แข่งขันเลย
บ่แม่นหันข้าง
ตะแคงข้าง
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 หันหน้าไปทางนู้น
แบบไหน
หันหน้าไปทางนู้น
แหบไหน
อ่ะทำหนึ่งสองสามหันหน้าไปทางนู้น
เออเห็นไฟด้วยเห็นไฟด้วยเลย
เห็นไฟด้วย
โอ้โห
ค่ำมืดแล้วจากค่ำมืดแล้วบรรยากาศค่ำมืดปืดตายามมื้อแลง อันนี้บรรยากาศรอบบ้าน มืดแล้ว หน้าบ้านนี่เย็นเย็นพี่น้อง จ้างมันเย็นได้เย็นดีได้ค่ะนี่ เบิ่ง พุ่นเขาเล่นอีหยังกันพุ่น พุ่น เขาเล่นอีหยังกันพุ่น เอาเล่นขึ้นบ้านแล้ว เล่นขึ้นบ้านแล้ว บรรยากาศบ้านทุ่งนานี่ บรรยากาศบ้านทุ่งนานะคะนี่
มีน้ำนอนไหน
บรรยากาศบ้านทุ่งนาบ้านนอกทุ่ง
ทำยังไงดี
อะไรคะ บรรยากาศบ้านทุ่งนาบ้านนอกทุ่งจ้ะ เสียงหมาเสียงเพลง อากาศเย็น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 ลมพัดวีวีว้อยว้อย ลมเย็นคัก เบิ่ง มืดแล้ว
ไปแล้ว
เห็นดาวบ่พี่น้องพุ่น แนมเห็นบ่พุ่นอีเกิงเออดวงจันทร์บ่แม่นอีเกิง ดวงจันทร์นะคะ บรรยากาศยามมื้อแลง พุ่น ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้รับชมเนาะถ่ายยามใดก็มีแต่ยามมื้อเว้นยามกลางวัน ไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนให้ดูเลยนะคะก็เลยมาถ่ายช่วงกลางคืนให้ดูว่าบรรยากาศกลางคืนสวยงามและน่าอยู่แค่ไหนเนาะอยู่นอกทงพี่น้อง เป็นตะยูแต่ยูได้จ้ะ เบิ่ง ไฟ อ้อมบ้านเลยจ้ะพุ่น ไฟอ้อมบ้านเลยนะคะ อันนี้ก็นานผักคุณแม่นานผักคุณแม่ยามมื้อแลง เบิ่งบรรยากาศข้างบ้าน อันนั้นก็หลังบ้านพูน บรรยากาศยามมื้อแลง นี่ล่ะจ้ะอยู่บ้านนอกทงสบายสบายเงียบ กับบ่เงียบ เงียบกับบ่เงียบ บรรยากาศดีมากนะคะยามมื้อแลงนี่ โอ้ยลมหนาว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 พี่น้อง ค่อยหนาว เย็น บ่ลมดอกแต่ว่ามันหนาวอีหลีหนาวเย็นเลย หนาวแบบหนาวเย็นนะพี่น้องยามมื้อเช้านี่บ่เท่าใดเด้แต่ว่ายามมื้อแลงน่ะหนาวเย็นเลยจ้ะ กะขอบคุณ ขอบคุณขอบใจทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า ขอตัวลาไปก่อนพุ่น ร้านไส้ เบิ่งสวนผักคุณแม่